เรามาเล่น Murder Mystery 2 หรือความลึกลับฆาตกร 2 นั่นเองค่ะทุกคน โอเค เอานี่ไง มาแล้ว มาแล้ว เอาด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ ด่านบ้านมันเล็กไปอ่ะ เอาด่านนี้เถอะเพื่อน เพื่อนด่านนี้สนุกนะ ด่านนี้นะมีความ perfect ในแบบว่าหลายๆเรื่องอะเนาะแล้วจะได้แบบไหนอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ก่อกวน ปรับ100 บาท ได้แบบอะไรอะ แบบ อ๋อ แบบขนของ เอ้ย ส่งของ เพื่อนอย่าเดินชนได้ไหมอะ เฮ้ย มีเสียงคนฆ่ากันแล้ว อุ้ย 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 ไวมาก เฮ้ย ไวมาก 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 จะไปเรียนกันได้ไหม เพื่อน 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 นายแน่เลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อยู่ๆก็เดินดุมๆก็ไป ไม่เห็นว่าเป็น ไม่เห็นว่าเขาถือมีด ไม่เห็นว่าเขาถือมีด ไม่เห็นว่าถือมีด โอ๊ย ตลกเกินไปแล้ว ไม่ชอบ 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 ไม่พอใจ ไม่พอใจ อ๋อ ฮีโร่ช่วยชีวิตไว้ เอ้ย แบบนี้ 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 ยำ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 โอ้ย เพื่อนแกล้ง เพื่อนแกล้งไม่ได้แล้ว โอ้ย ทำไมทุกคนถึง โอ้ย ทุกคนนี่มันไม่ใช่จุด โอ้ ก็ที่มันเล็กกันเนาะ เออ ขึ้นไปเต้นข้างบนดีกว่า บูบีอาร์ดีดีอาร์เยอะอีอาร์เยอะอีอา โอ้ นี่มันน้ำอะไรเนี่ย อร่อยจัง ทำไมน้ำใสจังเลย เพื่อนยานะ ระวังเอาไว้บางที ภายใต้ สิ่งที่ถืออาจจะเป็นมีดก็ได้ โอ๊ย ใครกินอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า เพื่อนอยู่ไหนกันหมดแล้วอ่ะ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน อยู่ข้างหลังกัน โอ้โห ฮะ เคียวน้ำแข็งเหรอ ทุกคนอยากรู้ว่ามันใส่ว่า โมเดลอะไรยังไงอ่ะทุกคนคือทุกคนรู้ไหมว่า อันเนี้ยใช่ไหมพอเรามีอ่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันกดใส่มีดยังไงอ่ะมันก็เลยแบบว่า ยังเป็นแบบว่าของเดิมอยู่ก็คือแบบว่ามันยังเป็นมีดเดิมเดิมอยู่อ่ะเป็นปืนอันเดิมอยู่อ่ะเนี่ยทุกคนโมเดลมันไม่เปลี่ยนอ่ะทำไงก็ไม่รู้อ่ะ คนอื่นมันเปลี่ยนได้ทำไมของเราเปลี่ยนไม่ได้ อยากจะรู้อ่ะทำยังไงอ่ะถึงจะเปลี่ยน มันต้องมีจุดให้เปลี่ยนแหละแต่ว่าไม่รู้ตรงไหน ที่เดิมฮะที่เดิมที่เดิม เนี่ยอยากจะเปลี่ยนมากเลยอยากเปลี่ยนลายมากเลยคือเรามีหลายลายแล้วนะคือเราทำอีเวนต์หลายอีเวนต์แล้วแต่ก็ไม่เคยได้เปลี่ยนเป็นลายที่อยากได้เลย เซ็ง ไม่รู้มันเปลี่ยนยังไง รู้แค่ว่ารับยังไงอะแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไง ใครก็ได้บอกฉันที ใครก็ได้บอกฉันทีเถอะนะ แต่เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ฮะ ฆ่ากันไปเลย กินน้ำก่อนยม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  ยังห่วงเก็บเหรียญอยู่เลยโอ้ยอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าเพื่อนอย่า อย่านะเพื่อนอย่า อย่าเพื่อนอย่า เพื่อนอย่า อย่านะเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเลยอย่าเลยเพื่อน เนี่ยของคนอื่นเปลี่ยนได้ยกเว้นของเราไง มันต้องมีจุดให้เปลี่ยนสิ มันต้องเปลี่ยนได้สิมันต้องมีจุดให้เปลี่ยนแหละ แต่ปุ่มมันก็มีอยู่แค่นี้นี่ก็ปิดเปิดเสียงอันนี้ก็ตารางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มีอยู่แค่นี้ แล้วมันก็แล้วตรงนี้มันก็มีอันนี้ก็คือเอาไว้ดูเพื่อนอันนี้ก็คือ ซื้อ ใช้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน เปลี่ยนไม่ได้แล้วมันน่าเบื่อ อยากเปลี่ยนนะอยากเปลี่ยนลายอะทำยังไง ทำยังไงทุกคนบอกหน่อยได้ไหมอะ บอกเราหน่อย บอกเราหน่อยเราไม่รู้อะอยากเปลี่ยนจริงนะ นั่งตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย อ๋อ ไม่เอาดีกว่า ลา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  โอ้ลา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  เบื่อแล้วเต้นดีกว่า ยะโยยะโยยะโยยะ โอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งโจมตีกันได้ไหมน่ากลัวนะ เพื่อนเรากลัวเรากลัวเรากลัวเพื่อนเรากลัว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเพื่อน หรือว่าเราต้องกดตรงไหนมันถึงจะเปลี่ยน กดค้างเปล่า อันนี้แรนดอมไม่ใช่ เออเฮ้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 อมันเปิดยังไงไม่ใช่มันเปิดยังไงมันใส่ยังไงอยากใส่จริงๆนะทุกคนอันนี้จริงจัง อันนี้จริงจังนะ บอกเลยจริงจังจริงจังไม่จริงโจ ทำให้หัวใจเต้นแล้วถ้าหัวใจไม่เต้นแล้วเขาจะมีชีวิตได้ไงอะ แปลกจังเลย มีด เปลวไฟสีฟ้า มีดเพลิงเปลวไฟสีม่วง แต่ แต่ แต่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  ฮีโร่ช่วยชีวิตไว้อีกแล้วฮีโร่นี่ชอบช่วยชีวิตจังเลยเนาะ เฮ้ยเอาวันนี้ดีกว่าเพื่อนนี่อันนี้สนุกนะเพื่อน นายลองเล่นหรือยังอ่ะตรงเนี้ยแบบเนี้ยนายเล่นหรือยังนายเคยเล่นหรือยัง อ้าว นายเคยเล่นแบบนี้ยังอ่ะ ถ้าเกิดกดตรงนี้มันก็หยุดอิโมจิเหมือนกันอ่ะ หยุดการเต้นเหมือนกัน แสดงว่าก็คือการกระทำทั้งหมดก็คือ นี่นะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนชนเฉย บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์จริงๆ เนี่ยของใหม่ หมุนได้ด้วยนะเนี่ยหมุนได้ด้วยหมุนได้ด้วยเทปะล่ะ นี่มีใครอยากซื้อไหม อันนี้เป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเลยเป็นโมเดลคนจำลอง สีส้ม จะแบบเอียงข้างด้วย จบ อุ้ยอุ้ยมีทางตรงนี้ไม่เห็น สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทำอะไรเหรอจ้ายืน FK เหรอจ้าไม่เชื่อหรอกภายใต้นั่นต้องมีอะไรแน่ๆไปทางนี้ดีกว่า เรื่องหัวห้องน้ำนี่ ขึ้นขึ้นขึ้น สวัสดีจ้า ฮัลโหลสวัสดี สวัสดีทำอะไรเหรอทำอะไรของยูน่ะยูทำอะไรของยูน่ะ ฆาตกรแน่นอน เหรียญน่าเก็บอะ มีเพื่อน ตกใจมาก อ้าว งั้นเพื่อนก็ไม่ใช่ฆาตกรสิ เพื่อน เกย เฮือ เฮือเฮือ ไม่นะ ฉันตุยเย่แล้ว ไม่ได้ตุยเย่แล้ว เย่จังเย่จัง ฆาตกรชนะโอ้ my god แต่เราหาปืนของฆาตกรไม่เจอ เอาแบบนี้เอาแบบนี้เราจะมาเต้นให้ดูนะทุกคนเรามาเต้นให้ดูนะ นี่แน่นี่แน่เต็ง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  แบบนี้ทำให้เราตัวเตี้ยลงแบบว่า กว่าเดิมเยอะเลย เยอะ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  เยอะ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 เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยสุดอีกแล้วอ่ะทำไมสุดตลอดเลย เขียวตลอดเลยอ่ะอยากได้ฟ้าไม่ก็แดงบ้างอ่ะ ไม่นะเพื่อนเดินมาแย่ง แล้ว เราขึ้นตรงนี้ดีกว่า ข้างในก็มีอะเนี่ย ข้างในก็มีอ่ะแต่ว่าไม่รู้เข้า ไม่รู้ถ้าเข้าไปแล้วจะมีใครแย่งเปล่า จริงมันก็มีสิทธิ์นะ เพื่อนอย่ามาเดินเหยียดเราสิ ฮะ เฮ เย เย เฮ เออ เออเออ ตัวปืนตัวตลกกับมีดคอฟฟิชเนี่ยเพื่อนก็มีมีดแบบเราอ่ะแต่เราเปลี่ยนไม่เป็นอ่ะ ธนาคารก็ได้ เปลี่ยนยังไงอยากรู้อ่ะ เอ้ย เพื่อนทำไมต้องเลือกแมปนี้แมปนี้มันเล็กมากเลยนะนายรู้ไหมเนี่ยมันเล็กมากเลยนะนายรู้หรือเปล่าว่ามันเล็ก เห็นไหมบอกแล้วมันไม่มีทางหนีได้ซ้ำ ทำยังไงมันเปลี่ยนยังไง ฉกยาวอยู่ตรงนั้นอยู่เลย <laughs> เนี่ยเพื่อนยังเปลี่ยนได้เลยอ่ะเราเปลี่ยนไม่ได้ โอ้ยไม่พอใจโวยวายแล้ว ทำยังไงทุกคนบอกหน่อยสิ ถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วทุกคนต้องบอกนะว่ามันทำยังไง อุ้ยอยากเล่นแบบนี้ แบบนี้นะเพื่อนนะ มาแล้วนะจะได้กิน อร่อยอร่อย นี่เลยไงล่ะ ลาลาลา โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราขอดูหาวิธีก่อน เพื่อนอย่าเพื่อน น่ากลัวนายน่ากลัว กดติดตั้งแล้วยิงใช่ฉันรู้แต่ว่าฉันจะเปลี่ยนโมเดล ไม่นะเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อน อย่าสิเพื่อนอย่าน่ากลัว เฮ้ยไม่มีใครมาเลย โอเคโอเค ตกใจ มีใคร คนอยู่ข้างนอกกันหมด มันก็เลยเป็นจุดเด่น เพื่อนจะมายิงเอานะ เฮ้ย น่ากลัว <laughs> เพื่อนเรียบร้อยแล้วเราจะได้ทำลายนาย จะเดินวนแบบนี้ ไม่ต้องขึ้นได้ไหมมันน่ากลัว เพื่อนนะ ทุกคน เดินแบบไม่อยากรู้ เดินแบบไม่รู้ตัวเลยเลย ไม่เรียน เออ What อยู่นี่เหรอโอ้ยใครจะไปมองเห็นแล้วปะโถเอ้ย โวยวายอีกแล้วน่ามันก็ไม่มีวิธีหรือว่าเราต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่า แป๊บหนึ่งอันนี้นอกเรื่องนิดหน่อย อาจจะแบบว่าตอนเข้าอะไรอย่างนี้ แล้วมันจะแบบว่ามีอะไรให้เลือก แล้วเราก็ต้องเลือก อาจจะแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าเราไม่รู้ มันก็ไม่มี ก็มันก็มีให้เลือกอยู่แค่นี้อะ แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงอะ ทุกคนช่วยบอกเราหน่อย โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะทุกคน แล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย